เพราะว่าเป็นสถานที่
วันนี้จะพาเราท่านทั้งหลายได้มาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
เป็นที่พึ่งที่ระลึกไปตลอดชีวิต
ที่เมืองพาราณสีที่สารนาถนะโยมนะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจ พร้อมแล้วกราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพาคณะมะการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทโธวิชา
จรณะ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต
ภะคะว
ตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
เวทิ
ตาโภวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะ
โตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวก
สังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตา
ริปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณิโยอนุต
ตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสติ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทา
เย
ตัตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกาสุขัลลิยานุโยโค หิโน
คัม
โมโปโตชนิโตอนาริโยอนาตสันหิโตโย
จา
ยังอาตกิลมัฏฐานุโยโคโทโคอนาริโยอนันตสันหิโต เตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกยเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคเสยติ
ทัง
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ยังโคสาภิก
มาชิมาปฏิปทานคเตนะอภิสัมโพธาจากโคกรณียานกรณีย ยะอภิญญายสัม
โพธายนิพ
พานายสังวาตติทังโคปนาภิกขเวโตขังอริยสัจ
จัง
ชาติปิโตคาชราปิโตคามรณัมปิโต
ขัง
โสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิ
ทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนารภติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาคันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตรัตตรัตตาภินันทิเนเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจ
จัง
โลโคจาโคปฏินิสาโคโมติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อริโยอาทังคิโกมาโคเสยทิทังกมาเทติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจามากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจลติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเม
สุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจลติเม
ภิกขเว
ปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา
ทิญา
นังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาภลติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
วิชชาอุทปาทิอา
โลโกอุทปาทิอิทังทุกขังโลตอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง
สาชิกาตั
พันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาจิกาตันติเมภิกขเว
ปุ
เพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิอาชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังโลกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ
ญาอุทปาทิวิช
ชาอุทปาทิอาโลโกอุทปากิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวังปฏิปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรัมมณิยาปจาย
สเทว
มโนสายอนุตตรังสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญัญญาสิงยโตจะโคภิภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังดวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุตังอโหสิอาตาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรัมมณิยาปจายสเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาติอกุปา
เมวิโม
ติอายมันติมาจาตินาตินา
ทิปุระภโว
ติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติอิมัสมิงจะปนเวยการณสมิงพัญญมาเนอายสมัตโตโกทัญญาสวิรชังเวตมรังธรรมจักขุงอุตปาติยังเกณจิสมุทัยธัมมังสัพ
พันตัง
นิโรธธรรมังปวัตติเต
จะภควตา
ธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตมโนสาเวสุงเอตัมภควตา ลานสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติ
ยังสมเนนวาพรห
มเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ
โอมมานังเทวา
นังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสา
เว
สุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามานังวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุติตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเท
วานัง
สัทธังสุตวาเอมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา
ปรนิ
มิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตติ
นัง
เทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
พระมกายิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมปาริสัทธาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพัมมปาริสัทธานังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมปโรอิตาเทวา
สัทธมนุสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวาม
หาพรห
มาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานัง
สัทธัง
สุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสาเวสุง
อา
ภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวา
ปริสุภา
เทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตสุภานังเท
วานัง
สัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสา
เว
สุงอปมาณสุภานังเทวานัง
สัทธัง
สุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
สุภกิน
นหกานังเทวานังสัทธังสุตวา
เวหาปราเท
วาสัทธมนุสาเวสุงเวหาปรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเท วานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัตมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวาสัทธังสุตวาอากนิทกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังวิหารเนมิกทายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังสัมมา
ติวัติยัง
สัมมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวา
มาเลนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสสเมลติ อิติอเตนะคะเตนะเตนะโมโหเตนะยาวะปัมมะโรกาสาโตอาภูคาชิอายัญจทัสสะ
ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่พาราณสีนะโยมนะ โยมท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นการถวายกำลังใจ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ของเรากำลังสวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อยู่ที่ สารนา
อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิมัตโพโก
ทัญโย
อัญญาสิมัตโพโกทัญโยติอิทังอายสมัตโตโกทัญญาสอัญญาโกทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ ต่อไปจะได้นั่งจะเดินสติสักครู่นะ ก่อนจะนั่ง สมาธิจะเดินสติก็สมาทานข้ากรรมฐานสักก่อนพร้อมแล้วว่าตามข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา
สมาทานเอา
ซึ่งสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นความเห็นถูกต้อง อันเป็นแนวทางให้พ้นทุกข์
อันเป็นแนวทางให้พ้นทุกข์
และถอนอสมิมานะออกเสีย
และถอนอสมิมานะออกเสีย
ด้วยความไม่ประมาท
ให้
เห็นธรรมชาติล้วนๆไหลไป
ให้เห็นธรรมชาติล้วนๆไหลไป
เกิดดับตามเหตุปัจจัย
เกิดดับตามเหตุปัจจัย
ขอให้พระนิพพาน
ขอให้พระนิพพาน
อันเป็นธรรมะผ่องใส
อันเป็นธรรมะผ่องใส
จงปรากฏแจ่มแจ้ง
จงปรากฏแจ่มแจ้ง
แห่งใจข้าพระเจ้า
แห่งใจข้าพเจ้า
ในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี้
ในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี้
ก็ข้าเธอ
ก็ข้าเธอ
สาธุ ขอให้ทุกท่าน ทุกคน หลับตาลงไปทำใจให้สงบ ทำจิตใจของตนให้แน่วแน่ณสถานที่แห่งนี้ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มา โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จงได้เดินตาเห็นธรรมและเป็น พระอรหันต์ในที่สุด เป็นธรรมะกันแรกที่เกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราได้เดินทางมาถึง สังเวชนีหนึ่งในสังเวชนียสถานที่เราต้องมากราบมาไหว้ ก็ขอให้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติเป็นปฏิบัติบูชาตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า คือให้มีสติ ทุกลมหายใจเข้าออก ขั้นแรกของการเจริญสตินะ ก็ต้องดูลมหายใจนะพร้อมกับคำบริกรรมไปด้วยคำว่าพุทโธ ซึ่งคำว่าพุทโธนี่ก็มีความหมายอยู่แล้วนะ ก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเราท่องคำว่าพุทโธไปกับลมหายใจอยู่เสมอเสมอ คำว่ารู้ตื่นเบิกบานก็จะเกิดขึ้นกับเราสักวันหนึ่งไม่วันใด แล้วก็จะได้เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป เห็นอริยสัจ นะ เดินตามมรรคมีองค์แปด นะทางที่พระพุทธเจ้า บอกไว้หมดแล้ว อย่างเช่นความเพียรนั้นเป็นอย่างไรเล่าเราจะยกมาสักตัวอย่างหนึ่ง ความเพียรในมรรคมีองค์แปดนั้นก็คือ เพียร ละอกุศลออกจากจิตใจนะแล้วเพียรไม่ให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นกับใจอีก เพียรให้กุศลมันเกิดขึ้นกับใจและเพียรไม่ให้กุศลนั้นเสื่อมไปจากจิตใจ นี่คือความเพียรชอบในมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นเราก็เกิดความภาคเพียรไปอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอย่างนี้ จิตใจของเรามันก็จะดีขึ้น นะ เพราะมีแต่กุศลเกิดขึ้นกับใจ อกุศลมันไม่เกิดขึ้นเราละไปละไป จะทำให้จิตใจนี้เบาบางจากอาสวะกิเลส แล้วรู้ถึงลีลาของกิเลสที่มันมาหลอกล่อให้เรา สู่ลงที่ต่ำเพราะจิตใจนี้มันไหลลงสู่ที่ต่ำโดยง่าย กว่าจะขึ้นมาสู่ที่สูงได้นั่นคือยากแสนลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสติ ประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ จิตใจนี้ก็จะเบาบางจากอาสวะกิเลสจนหลุดพ้นจาก อาสวะกิเลสจิตใจเบาบางเบาสบาย เป็นผู้รู้ตื่นผู้เบิกบานเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วก็ขอให้ทุกคนนี่ประสบความสำเร็จในการ เป็นนักรบกิเลส สู้ชนะกับกิเลสตัณหา ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสุดให้จงได้ ในวันข้างหน้าอนาคตข้างหน้า โดยบุญกุศลที่เราได้มากราบสังเวชนียสถานนี้ก็น้อมหนุนให้เราได้ขึ้นไป ยกจิตยกใจให้ขึ้นที่สูงได้ ก็ขอให้ตั้งใจ พิจารณาเข้าไปจนกว่าจะสมควรแก่เวลา